สวัสดีค่ะ มาพบกับน้าสอนน้อย ชาแนล นะคะ มื้อผักไปนึ่งปลาค่ะ น้าน้อยเพิ่นได้ปลามา เลยอยากเก็บผัก มาเก็บผักตามฮั้วตามสวนเฮาล่ะค่ะ ผักตำนิลช่วงนี้กำลังออกหลายค่ะ เฮาก็มาฮอดหม่องเก็บผักแล้วเนาะ เบิ่งค่ะนี่ ตอนนี้อิหยังเขาเอิ้นมะเอิกค่ะ มะเขือขนค่ะ แจ้ง เบิ่งยอดอันผักบุ้งเฮากำลังงามงาม กำลังขึ้น มันเป็นยอดอวบๆ มาเก็บผักไปนึ่งปลา จะมีผักหยังแหน่มา โอ้ ผักตำนิลเฮา มาเด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆ มันจั่งบ่ได้ยาก เวลากินเฮาก็ม้วนม้วนใส่โลด โอ้ ทางพี้แฮงคักบัด ยอดผักอ่อนๆ เก็บ เก็บ เพิ่งถืกฝน เพิ่นก็เลยกำลังเริ่มปลง นี่ค่ะ ผักตำนิลยอดอ่อนๆ ฝั่งนี้เด้ โอ้ย มีเบิด เพิ่นผักขา เห็นบ่ เบิ่งบรรยากาศบัด ปุ้ย พุ่นนะ อากาศสีครึ้มๆ ฝนตกเบิดคืนสอดแจ้ง เพิ่งหยุด ไคอยู่ หยุด พอได้ให้มาเก็บผักเก็บหญ้า พอได้กิน นั่นตาย ฝนบ่หยุด ไป เฮาเก็บผักได้หลายแล้วบาดนี้ เฮาเก็บผักได้หลาย เฮาก็สิไปนึ่งปลากันเลยค่ะ ไป น้าสอนพาไปนึ่งปลา เมนูง่ายๆ นี่ค่ะ นึ่งปลา น้าสอนเฮาก็สิใส่พวกที่สุกยากลงก่อน เฮ็ดง่ายๆ กินง่ายๆ สไตล์น้าสอนเนาะค่ะเนาะ ปิดฝาไว้ก่อน ให้มันสุก บาดนี้เฮาก็มาเตรียมน้ำพริก บาดเฮ็ดน้ำพริก บาด อ่า บาดนี้เฮาก็มาคั่วหัวหอมก่อน เฮาสิเฮ็ดน้ำพริก หัวหัวหอมก่อน หัวหอมกระเทียมค่ะ อันนี้ค่ะ น้าสอนเผาแล้ว แต่ว่ากะสิลองใส่ใหม่อีกขัวใส่น้ำกัน น้ำพริกปลาร้าสับ สูตรน้าสอนค่ะ สูตรกินง่ายๆ มื้อนี้น้าสอนเฮ็ดสองน้ำพริก ตัวนี้เฮ็ดเป็นปลาร้าสับ อีกน้ำพริกหนึ่งก็จะเฮ็ดเป็น น้าน้อยเพิ่นมักอัน น้ำพริกอันมะเขือเขือค่ะ มะเขือเทศนะ เพิ่นจะมักเนี่ยนะ ตุยกับผักคักๆหนึ่งปลาสุดยอดเลย อ่าเฮาก็ขัวพริก เฮาก็ขัวหัวหอมก่อน อ้าว อันนี้ก็ขัวพริก เฮ็ด เฮาก็ขัวพริกไปก่อน ขัวพริกสด ตัวนี้สูตรพริกสด น้ำพริกสดอันนี้ มันหนึ่งปลาเฮาก็ห่อนได้ที่แต่ปลาสงสัยจะสุกแหละ อืม เฮาก็ ใส่ผักลงไปค่ะผักเฮาเบิ่ง ผักเยอะๆเลยค่ะนี่ผักตำนิลแล้วก็มีผักบุ้ง ของในสวนเฮาเองเฮาบ่ต้องไปซื้อค่ะแล้วก็ผัก ผักด้วง อ่าเฮาก็ใส่ผักนี่ไปก่อนค่ะ ใส่ผักบุ้งก่อนค่ะนี่ อันนี้ผักตำนิล ผักตำลึง ค่ะใส่ลงไปม้วนลงไปโหลด สไตล์บ้านๆง่ายๆเฮ็ดกับข้าว เฮากะ เอาฝามาปิดไว้จักห้านาที รอผักสุก เฮาก็มา คนพริกต่อค่ะ สอนเฮ็ดกับข้าว นี่คนพริกนี่นะสอนกระเทียมอันนี้เด้ นี่ค่ะ หัวหอมตัวนี้จะเฮ็ดปลาร้าสับสูตรแจ่วบองนะสอนเฮ็ดแจ่วบองแซ่บๆกินนะสอนมักแจ่วบองนะหน่อยมัก มักน้ำพริกอันนี้ เฮาก็จะใส่ปลาตัวใหญ่ๆเลยปลาของอย่างดีนะหน่อยเฮ็ดเองค่ะ ปลาตัวละสองสามโลแล้วก็มาสับตอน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 เฮ็ดเป็นปลาร้า สับ อ่าสุกแล้วมันเฮาก็เอาอันนี้ลงโต๊ะ ใส่พอพอดี เฮาก็เฮ็ดไฟอ่อนๆเฮาก็รีไฟอ่อนบัด รีไฟอ่อน ไผสิเผาก็ได้เนาะจ้ะแต่น้าสอนมาเฮ็ดแนวนี้มันก็จะง่าย อืม ค่ะบัดมาตำแจ่วบองเฮาบัด เฮ็ดแจ่วบองน้าสอนกำลังเฮ็ดแจ่วบองนี่ ข่าตะไคร้ลงไป หัวหอมลงไปเฮาก็ตำจนแหลก ตำ จนละเอียด อ้าววันนี้ก็แล้วแล้ววันนี้มากินข้าวเช้านำกัน หนึ่งปลา แจ่วบองแซ่บๆมา มากินข้าวนำกันบัดนี้ จ้ำแจ่วบองแซ่บๆ อันนี้ค่ะ
ขอกินน้ำหน่อยด้วยครับ
อืมกินข้าวกับน้าน้อย เพิ่นบ่มาออกกล้อง อืม
แม่นเขาเจอ เขามีหินอยู่
หนึ่งปลา อันนี้ก็ผักบุ้ง เป็น โอ้ยสมุนก็หลายแฮง
เฮ้ย ไปเอาใหม่มาเลยไปพูด นะใหม่
แจ่วบอง อืมแซ่บ หอมข่า
น้ำมันมันไก่ลำเสียม อาหารหน่อยเนาะ นี่น้ำตาสายตามนกไก่ เออน่ะ เอาตัวมันไผ่น่ะ
อืมข่าอ่อน หวาน ขอโทษ ตัดออก อืม อืม ยำ
ขาก็ได้มา
อืม อืมแซ่บ แซ่บแซ่บ ผักหลายๆ มันจะหยอดงามๆเลยครับบุ๋ง ผักต้น อ่อนๆ
ที่ช่วงก็กินข้าว มันไปเร่งให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่ง
ขาหยอดใหญ่ๆ กินคาหลายๆ กินคาหลายๆสิได้มีคา อืม หวานคาก็หวาน แซ่บ
แซ่บก็กิน
แซ่บแซ่บ โอ้ยคนเฮาก็กินแค่อิ่มละพี่น้องอ้าวบานนี่นาซ้อนก็อิ่มแล้วขอโต พี่น้องกันเด้อบานไปกินน้ำก่อนเพชรแห้ง
โอ้ยกิน
คลิปหน้าพอกันใหม่สวัสดีค่ะ